บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับ อากาศร้อนแฮงครับตอนนี้ น่าสิบ่เหมาะกับการเลี้ยงควายแล้วผมว่า น่าสิไปปลูกกระบองเพชร <laughs> ไปปลูกกระบองเพชรหรือว่าอินทผลัมแหละผมว่า คิดว่านะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งลูกควายนะครับ ที่เกิดจากแม่หางดอกนะครับ ทั้งสองตัวเลย แตงกวากับแตงไทยนี่ เป็นควายที่หางดอก แต่ว่าหน้าบ่ด่างนะครับ แล้วทีนี้ให้ลูกออกมาเป็นจั่งใดแน่นะครับ ทั้งสองตัวเลยครับ ให้ลูกออกมาก็คือบ่มีตัวใดที่หางดอกเลยนะครับ หางปกตินะครับ แล้วก็ลูกก็แข็งแรงดี แต่ว่าของแตงกวานี่คลอดหลัง แต่ว่าผสมก่อนแต่คลอดหลัง ทีนี้ลูกออกมาน้อย น้อยกว่าของแตงไทยครับ แตงไทยนี่คลอดก่อน แต่ว่าลูกออกมาใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ทั้งสองตัวก็แข็งแรงดีครับ กินนมดี นี่ครับ ตัวน้อยๆนี่ก็ห้าวขนาด ก็ถือว่าดีครับ ออกมาหางบ่ดอกพอโต แต่ก็ถ้าเบิ่งว่ารุ่นสองสิเป็นจั่งใดนะครับ รุ่นสองสิดอกบ่ นี่ครับ ไปแล้ว ไปกินหญ้าละครับ กำลังนอน ตัวน้อยมันก็สินอนเว็น นอนในฮ่มแหละครับ ช่วงกลางวัน เพราะว่ายามกลางเว็นนี่ เพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงครับ สิไปย่างแดดๆ กินหญ้าก็ยังบ่ทันได้กินปานใด ก็นี่แหละครับ ก็มานอนอยู่ฮ่มนะครับ ให้แม่ไปเล็มหญ้าครับ ให้เบิ่งทั้งสองโตเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ จันเจ้านี่เพิ่นอาจสิแคะแหน่ นี่ครับ ตัวน้อยๆ เรื่องหางครับ นี่ครับ อยู่หม่องขานี่ หางบ่ดอกนะครับ หางบ่ดอก นี่ จิ๋วหลิว ก็อีกตัวหนึ่ง จันเจ้า โอ้ย บ่แม่นจันเจ้า แก้วตาครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แก้วตา พ่อดูหน่อย แก้วตา แก้วตานี่คุ้นคนแฮงครับ ผมเล่นจับดูนี่ครับ หางบ่ดอกนะครับ หางปกติ ดำปกติ แล้วก็ตอนน้อยๆก็มาจับมาบายเพิ่นดูๆครับ เพิ่นก็สิคุ้น คุ้นคนนะครับ ก็พยายามจับ พยายามบายดูๆ ลูบคลำเพิ่น มันก็สิคุ้นกับเฮาครับ เพราะว่าควายน้อย งัวน้อยควายน้อยนี่มันสิมักเล่นมักหยอกครับ ถ้าเฮาเล่นนำเพิ่นนี่มันก็สิติดเฮาแฮงนะครับ ก็ถ้าเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดพัฒนาการของเด็กน้อยสองคนนี้ ก็คิดว่าแก้วตานี่คิดว่า ผมก็ว่าคิดว่ามาดีอยู่ครับ ดีอยู่ ตั้งแต่แรกเกิดพู้นละ ถือว่าแข้งขาก็ดี เป็นตัวแม่ แต่ว่าผิดหูผิดตาไวอยู่ครับ นี่ครับ ตัวที่แบบเป็นไฮไลท์นะครับ ตัวที่ดีก็ดีอยู่แล้วนะครับ ตัวที่ไฮไลท์ก็คือนี่แหละครับ <laughs> จิ๋วหลิว <laughs> จันเจ้า จันเจ้าน้องจิ๋วหลิว นี่แหละครับ ตัวน้อยๆ นี่ครับ ผมอยากรู้คือกันว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วสิเป็นจั่งใด ลักษณะสิเป็นจั่งใด ถ้าเราได้พ่อพันธุ์ดีๆ แล้วนะครับ ก็สิไปแนมเบิ่งแต่ว่าการให้ลูกตอนน้อยมันดี บางเทื่อมันก็บ่เสมอไปครับ เราต้องเบิ่งยาวๆ ผมก็สิเน้นช่วงหลังหย่านมพู้นแหละครับ 7-8 เดือน ลองเบิ่งว่าตอนหย่านมนี่เพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับ สิใหญ่คือพ่อหรือว่าน้อยคือแม่ หรือว่าสิกลางๆ แต่คิดว่าส่วนตัวผมก็คิดว่าน่าจะอย่างน้อยก็ต้องดีกว่าแม่อยู่ดอกครับ ออกมาน้อยๆ จั่งนี้ก็ ถ้าคือเป็นงัวต่างประเทศเนาะ เป็นงัวที่แบบพ่อพันธุ์ที่เขาพัฒนาสายพันธุ์มาดีๆ นะครับ เขาก็จะบ่ได้เน้นว่าน้ำหนักแรกเกิดสิหลายหรือว่าตัวใหญ่นะครับ บ่ได้เน้นปานใดนะครับ แต่เขาสิไปเน้นเรื่องของน้ำหนักช่วงหย่านม หลังจากหย่านมนะครับ สิไปวัดกันตอนนั้นว่ามันสิน้อยสิใหญ่กว่ากันส่ำใดนะครับ เพราะว่าถ้างัวตัวน้อยนะครับ งัวตัวน้อยออกมาตัวน้อยแล้ว น้ำหนักหย่านมหลายกว่างัวตัวใหญ่นะครับ ลูกงัวตัวใหญ่ที่น้ำหนักหย่านมระยะเวลาส่ำกัน แต่น้ำหนักควายที่น้อย น้ำหนักหลายกว่า ก็แสดงว่าตัวน้อยมันมีแบบประสิทธิภาพในการให้เนื้อให้หยังสูงกว่าตัวใหญ่นะครับเนาะ ก็คิดง่ายๆ แล้วทีนี้มันก็สิมีผลต่อแม่พันธุ์นำ ถ้าแม่พันธุ์ลูกแรกคลอดน้ำหนักน้อยโตน้อยนะครับ มันก็สิซ่อยเซฟระบบสืบพันธุ์ของแม่นำนะครับ แล้วก็การคลอดก็สิง่าย บางเทื่อเราบ่ต้องซ่อยคลอดจั่งซี้นะครับ เผื่อเราแบบบ่ว่าง หรือว่าเขาคลอดแบบตอนที่เราบ่อยู่ เขาก็สิสามารถที่จะคลอดเองได้ นี่นะครับ ที่เขาพัฒนาพ่อพันธุ์งัวนะครับ ที่ต่างประเทศเขาเฮ็ดกัน ก็จะอิงน้ำหนักแรกคลอดนำนะครับ นี่ครับ แต่ว่าควายบ้านเรานี่ก็น่าจะบ่มีคนเก็บข้อมูลแล้วครับ น่าจะยังบ่ทันมีคนเก็บข้อมูลแบบเป็นงานวิจัยที่แบบชัดเจน เพราะว่ามันก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาบ่เฮ็ดเพราะหยัง หน่วยงานราชการก็บ่แน่ใจ ผมบ่เคยเห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นงัวนี่ต่างประเทศก็ยังพอหาได้นะครับ แล้วก็ในประเทศไทยก็ยังสิพอมีอยู่ พอหาข้อมูลได้ เพราะว่าเขาพัฒนามาหลายละนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ผมก็เลยต้องลองเบิ่งว่าถ้าออกมาน้อยๆ จั่งซี้มันสิไปได้ส่ำใด ก็ติดตามไปนำกันครับพี่น้องครับ การพัฒนางัวควาย มันก็บ่มีสิ้นสุดแล้วครับ อยู่ที่ว่าเราพอใจที่แบบว่าจะฮอดจุดนี้แล้ว เราต้องการแบบนี้แล้ว เราก็ เฮาก็หยุดแล้วว่าซั่น ประมาณนั้น แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้สายเลือดมันนิ่ง ให้เลือดมันนิ่ง ออกลูกมาแบบได้ตามที่เฮาต้องการ แบบเปอร์เซ็นต์สูงๆ นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ